สรุปเนื้อหารายวิชาภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง เซกหนึ่ง จัดทำโดยนางสาว Suphitcha Sornchiangkham รหัสนิสิต หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดสาม คณะการบัญชีและการจัดการ สาขาบัญชี เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มัณฑนานครเรียบ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม บทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย บทนำ ผู้ทอในแต่ละภูมิภาคมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เนื้อหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ในบทนี้ กล่าวถึงผ้าทอในแต่ละภาคได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ภาคเหนือ ผ้าทอในบริเวณภาคเหนือหรือล้านนาปัจจุบันคือบริเวณภาคเหนือได้แก่ จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน ผ้าพื้นบ้านภาคเหนือที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดคือ ผ้าไทยวน ผ้าไทยลื้อ ผ้าของกลุ่มชนทั้งสองได้แก่ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนอน และเครื่องบูชาตามความเชื่อที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆ กลุ่มคนไทยวรรณะในอดีตมีวัฒนธรรมการใช้ผ้าเป็นของตนเองตั้งแต่การทอผ้าการสร้างลวดลาย จนถึงการนุ่งห่ม เช่น ผู้ชายจะนุ่งหยักหลังจนถึงโคนขา เพื่ออวดลายสักตั้งแต่เหนือเข่าขึ้นไปจนถึงโคนขา ไม่สวมเสื้อ แต่มีผ้าห้อยไหล่ ชนชั้นสูงจะสวมเสื้อมีผ้าพันเอง ผู้หญิงนุ่งซิ่นลายขวางลำตัว มีเชิงเป็นลวดลายไม่สวมเสื้อ แต่มีผ้ารัดอก มักเกล้าผมมวยไว้กลางศีรษะแล้วปักปิ่นหรือเสียบดอกไม้ การแต่งกายเช่นนี้ยังปรากฏในภาพจิตรกรรมฝาผนังวิหารหลายแห่ง ภาคอีสาน ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ สิบแปด จังหวัดประกอบด้วยกลุ่มชนชาติพันธุ์ต่างๆ มากกว่า ยี่สิบ ชาติพันธุ์ ส่วนมากเป็นกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายไทยลาวหรือชนเผ่าไทยลาวที่ไทยภาคอื่นมักเรียกว่าลาว เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใหญ่สุดของภาคอีสาน การทอผ้าที่สำคัญของชาวอีสานคือ การทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้ในครัวเรือน ผ้าซิ่นของกลุ่มไทยลาวนิยมใช้ลายขนานกับลำตัวต่างกับซิ่นล้านนาที่นิยมลายขวางลำตัวและนุ่งยาวกอมเท้าชาวไทยลาวอีสาน นิยมนุ่งสูงระดับเข่าหรือเหนือเข่า การต่อหัวซิ่นและตีนซิ่น ถ้าเป็นซิ่นไหมจะต่อตีนซิ่นด้วยไหม แต่ถ้าเป็นซิ่นฝ้ายก็จะต่อด้วยฝ้าย ตีนซิ่นจะมีขนาดแคบๆไม่นิยมเชิงใหญ่ หัวซิ่นนิยมต่อด้วยผ้าไหมชิ้นเดียว ทอขิดเป็นลายโบกคว่ำและโบกหงายใช้สีขาวหรือสีแดงเป็นพื้น ใช้ได้ทั้งกับผ้าซิ่นไหมและซิ่นฝ้าย ต่อมาเป็นผ้าทอตามกรรมวิธีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลาง ส่วนมากเป็นกลุ่มชนเผ่าไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามถิ่นต่างๆ ได้แก่ กลุ่มไทยพวน ไทยวน ไทยดำ เป็นต้น ผ้าทอพื้นบ้านของกลุ่มไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว นอกเหนือจากทอซิ่นแล้ว ยังทอผ้าชนิดอื่นอีกหลายชนิด เช่น ผ้าห่มนอนมักเป็นผ้าเนื้อหนาลายตาราง อย่างผ้าขาวม้า ทอด้วย ฝ้ายเป็นผืนสี่เหลี่ยมผืนผ้า หมอนผาหรือหมอนขวัญ และหมอนสี่เหลี่ยม ผ้าทอพื้นบ้านภาคกลางเคยมีทอกันในหลายท้องถิ่น แต่เมื่อระบบอุตสาหกรรมเข้ามาแทนการทอผ้าด้วยมือ การทอผ้าพื้นบ้านหลายแห่งจึงสูญสลายไป แม้บางแห่งจะยังคงทออยู่บ้าง แต่รูปแบบก็มักเปลี่ยนไปตามความต้องการของผู้บริโภค เช่น ผ้าทอมือที่อ่างหินหรืออ่างศิลา เคยเป็นแหล่งทอผ้าสำคัญของภาคตะวันออก ซึ่งทอทั้งผ้าไหม ผ้าม่วง ผ้าตาสมุก ที่มีคุณภาพดี แต่ปัจจุบันลดลงเหลือเพียงการทอผ้าซิ่นและผ้าขาวม้าธรรมดา ผ้าที่ทอในบริเวณดินแดนภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจรดเขตประเทศมาเลเซีย ที่มีความยาวของพื้นที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ภูมิประเทศเป็นแผ่นดินแคบและคาบสมุทร ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกทอดไปตามอ่าวไทย ได้แก่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส จากชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกขึ้นไปทางทิศตะวันตกบนผืนแผ่นดินที่มีเทือกเขาสำคัญ วัฒนธรรมการทอผ้าของปักษ์ใต้ ส่วนหนึ่งจะเริ่มต้นขึ้นที่เมืองนครศรีธรรมราชก่อนที่จะกระจายไปสู่ที่อื่นๆ การทอผ้าที่เมืองนครศรีธรรมราชนั้นกล่าวกันว่าเริ่มตั้งแต่สมัยเจ้าพระยานครศรีธรรมราชยกทัพไปปราบ เมืองไทรบุรีและกวาดต้อนเชลยเข้ามาไว้ที่เมืองนครศรีธรรมราช ชาวไทยบุรีได้สอนการทอผ้ายกให้เด็กสาวและบุตรหลานของกรมการเมือง ตลอดจนชาวบ้านที่สนใจ ซึ่งได้แพร่หลายไปสู่ชาวเมืองและประชาชนทั่วไป ผ้ายกนครศรีธรรมราชหรือผ้ายกเมืองนคร โดยเฉพาะผ้ายกทองเป็นผ้าที่มีชื่อเสียงมากในสมัยโบราณ บทที่สอง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสาน กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวหรืออีสานมี สิบเอ็ด กลุ่ม หนึ่ง เผ่าไทยลาว สอง ชนเผ่าภูไทยหรือผู้ไทย สาม ไทยดำ ลาวโซ้ง สี่ กุลา ห้า ชาวกุย หก ชาวเขมร เจ็ด ไทยย้อ แปด ไทยโล้ เก้า ไทยแสก สิบ ไทยข่า สิบเอ็ด ชนเผ่ากะเลิง งานหัตถกรรมพื้นบ้านของภาคอีสานที่ทำสืบทอดกันมานั่นคือ การทอผ้าหรือต่ำหูกในภาคอีสาน การทอผ้าในภาคอีสานในอดีตถือเป็นกิจวัตรประจำวันของผู้หญิงทุกคนที่จะต้องทำนอกเหนือ ไปจากหน้าที่ประจำวันได้แก่การทำนาเลี้ยงลูก ผ้าทอที่เป็นเอกลักษณ์และมีลักษณะเฉพาะที่เด่นที่สุดได้แก่ ผ้าทอที่เป็นผ้าไหม ผ้าทอที่เป็นผ้าฝ้าย โดยมีวิธีกรรมวิธีการผลิต การให้ลวดลายสีสันบนผืนผ้าแตกต่างกันไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อ วัฒนธรรมในการดำรงชีวิต ในแถบภาคอีสานมีกลุ่มชนอาศัยอยู่หลายกลุ่ม กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปกลุ่มชนที่อยู่ในเขตจังหวัดนครพนม สกลนคร และกาฬสินธุ์ เป็นกลุ่มชนที่มีเชื้อสายผู้ไทยหรือภูไทย กลุ่มชนที่อยู่ในเขตจังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร ร้อยเอ็ด มุกดาหาร และมหาสารคาม ผ้าทอของชาวอีสานที่มีเอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะ นั้น แบ่งออกตามชนิดของวัตถุดิบมีสองชนิดคือ ผ้าฝ้ายและผ้าไหม ผ้าสองชนิดนี้ นอกเหนือไปจากการใช้วัตถุดิบที่ทอต่างกัน ยังมีเทคนิคการทอและลวดลายที่แตกต่างกันออกไปมากมาย หลายแบบ เช่น ผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด ผ้าหางกระรอก ผ้าตันจก ผ้าแพรวา เป็นต้น บทที่สาม ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน ภูมิปัญญาของคนอีสาน ภูมิปัญญาหมายถึงแบบแผนการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าที่เฉลียวฉลาดของบุคคลและสังคมซึ่งได้สั่งสมและปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง ภูมิปัญญาจึงเป็นทรัพยากรบุคคลหรือทรัพยากรความรู้สึกก็ได้ ช่างอาจเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนประวัติความเป็นมาจะสู้ให้เห็นความสำคัญและรูปแบบของภูมิปัญญาผ้าทอและส่งผ่านออกมาเป็น ภาชธรรมของ ท้องถิ่น ดังภาพที่มีความโดดเด่นของแต่ละจังหวัดที่มีการส่งต่อรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน ข้อมูลทั่วไปกลุ่มจังหวัดอีสานตอนบนถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนดังนี้ ตอนบนหนึ่งประกอบด้วยบึงกาฬเลยหนองคายหนองบัวลำภูอุดรธานี ตอนบนสองประกอบด้วยนครพนมมุกดาหาร สกลนคร จังหวัดบึงกาฬ ผ้าขาวม้ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งผู้ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายในแต่ละพื้นที่ของไทย มีการทำผ้าขาวม้าแพร่หลายรวมถึงจังหวัดบึงกาฬ ลายผ้าทอประจำอำเภอบึงโขงหลงได้แก่ ผ้าทอลายเกล็ดนาคา มีความพิเศษตรงที่เส้นใหญ่ มาจากสีธรรมชาติ การหมักฝ้าย จะช่วยให้ผ้านุ่มและขับโทนสีธรรมชาติให้เด่นชัด จังหวัดเลยพบการทอผ้าไหมมัดหมี่ลายดั้งเดิมได้แก่ลายหมี่ตา ลายหมี่ตุ้มใหญ่ ลายคมเก้า ลายมีกงสองคอง ถือเป็นลายเอกลักษณ์ของที่นี่ และลายประยุกต์ได้แก่ลายสน ลายนาค โดยส่วนใหญ่ใช้ทอเป็นผ้านุ่ม ผ้าผืน และผ้าขาวม้า จังหวัดหนองบัวลำภู ภูมิปัญญาพื้นบ้านไทย แบรนด์ชุมชนเทวาผ้าไทยของหมู่บ้านนาคำไฮ ได้ยกย่องเป็นนาคำไฮ โมเดล เอกลักษณ์คือ การทอผ้าสองด้านโดยจะสร้างลายมัดหมี่และลายขิดในผ้าผืนเดียวกัน เป็นลายดอกพิกุลโบราณ เน้นการใช้เส้นผ้าฝ้ายธรรมชาติ ผสมจากธรรมชาติ จังหวัดหนองคาย เป็นผ้าไหมทอมือ มีลวดลายบนผ้าสวยงาม แต่ก่อนชาวบ้านทอผ้าไว้สำหรับใส่เอง และใช้ในงานมงคลต่างๆ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ผ้าทอได้ถูกนำมาตัดเป็นชุดเป็นเสื้อ ตามที่คนนิยมทำให้ผ้าไหมมีราคาเพิ่มขึ้น การทอผ้าไหมต้องใช้ความละเอียดละออและพิถีพิถัน จังหวัดสกลนครถือเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นของผ้าทอ ทั้งผ้าไหม ผ้าฝ้าย และผ้าย้อมสีธรรมชาติ เนื่องจากสกลนครเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ จึงกลายเป็นแหล่งรังไหม แหล่งปลูกคราม ที่นำมาสร้างสรรค์งานทอผ้าได้อย่างงดงาม และสืบสานเป็นศิลปวัฒนธรรมของชาวสกลนครสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน จังหวัดอุดรธานีการทอผ้าขิดนี้ต้องใช้คนทอผ้าอย่างน้อยสามคนได้มีการรวมลายผ้าโบราณและสร้างลายขิดขึ้นมาใหม่หลายลายคือ ลายดาวประยุกต์ ลายร่มเกล้า ลายร้อยปี รอห้า ที่สำคัญสอดคล้องกับวัฒนธรรมไทยที่สามารถเข้าได้กับทุกชุด เพื่อให้ผู้คนมองเห็นความสำคัญมากขึ้น จังหวัดนครพนมเป็นพื้นที่สำคัญ ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนานทำให้มีประเพณีมารวมถึงเครื่องแต่งกายที่เก่าแก่ มรดกทางภูมิปัญญาที่เพิ่งถูกประกาศให้มีงานฝีมือเก่าแก่ คู่นครพนมอย่างผ้ามุก บทที่สี่ ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง ประวัติความเป็นมา วัฒนธรรมการทอผ้าของชาวอีสานได้รับอิทธิพลมาจากการอพยพเคลื่อนย้ายของของกลุ่มคนจากหลายพื้นที่ เข้ามาอาศัยอยู่ในภูมิภาคอีสานปัจจุบันและแต่ละกลุ่มชนจะมีลักษณะและลวดลายกรรมวิธีทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ประวัติความเป็นมาของภูมิปัญญา การทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้ในครัวเรือน มีความสัมพันธ์กับประเพณีความเชื่อในการดำรงชีวิต เป็นสิ่งที่ใช้ตั้งแต่เกิดจนตาย เช่น การผูกเปล ผ้าห่ม เสื้อผ้า ผ้าที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆ เช่น การทอดกฐิน การแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ วัฒนธรรมสิ่งทอในกลุ่มจังหวัดกาฬสินธุ์ ผ้าไหมแพรวาแต่เดิมหมายถึงผ้าไหมที่มีความยาวขนาดหนึ่งวา นิยมใช้เป็นผ้าสไบ ผ้าโพกหัว หรือผ้าพันคอ ผ้าไหมแพรวาของชาวภูไทในจังหวัดกาฬสินธุ์นั้น มีลวดลายวิจิตรงดงาม ผ้าบางผืนอาจจะต้องใช้เวลาทอมากกว่าสามเดือน เช่น ลายนาค ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ มีความงดงามและละเอียดกว่าลายอื่นๆ วัฒนธรรมสิ่งทอในกลุ่มจังหวัดขอนแก่น ผ้าไหมมัดหมี่ชนบท เป็นเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ในปี พ.ศ. สอง สามสามห้า ผ้าที่ทอด้วยมือที่มีชื่อเสียงที่สุดของอำเภอชนบทได้แก่ ผ้าไหมมัดหมี่ เอกลักษณ์ของผ้าไหมชนบทคือ ลายและเทคนิคการทอผ้าลายเก่าแก่ที่สืบทอดกันมานานของผ้าเมืองขอนแก่นคือ ลายหมี่กง ลายปันหมากเบง ลายขอพระเทพ หรือลายเชงเทียน วัฒนธรรมสิ่งทอในกลุ่มจังหวัดมหาสารคาม ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมาก เอกลักษณ์ของผ้าไหมคือ ลายดอกเล็ก ละเอียด ลายลวดลายสวยงามสม่ำเสมอตลอดทั้งผืน สีของผ้าสวยงามและสม่ำเสมอไม่มีรอยด่าง เส้นไหมเป็นเส้นเล็กเรียบเสมอทั้งผืน ด้วยด้ายพุ่งและด้านยืน พื้นผ้ามีความละเอียดเนื้อแน่นสม่ำเสมอไม่มีรอยโป่ง วัฒนธรรมสิ่งทอในกลุ่มจังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าไหมลายสาเกต ผ้าไหมที่ประกอบด้วยลายผ้าที่มีเอกลักษณ์ในการทอผ้าไหมของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ได้นำเอาลายมัดหมี่พื้นบ้านห้าลาย ที่นิยมทอในกลุ่มชุมชนที่อยู่ในเมืองร้อยเอ็ดมาทอต่อกันในผืนเดียวกัน เปรียบเสมือนเป็นการหลอมรวมความสามัคคีของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดให้เป็นหนึ่งเดียว บทที่ห้า ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนล่าง กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่ง กลุ่มนครชัยบุรินทร์ ประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง ประกอบด้วยจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี ผ้าหางกระรอก ลักษณะสิ่งสำคัญคือ เป็นผ้าพื้นเรียบที่ใช้เทคนิคการทอผ้าพิเศษที่นำเส้นพุ่งพิเศษ โดยใช้เส้นไหมหรือเส้นฝ้ายสองเส้น สองสี มาตีเกลียวควบเข้าไปด้วยกันให้เส้นเดียวที่เรียกว่าเส้นลูกลายหรือไหมลูกลาย หรือเส้นหางกระรอก สอง ผ้าไหมหมี่คั่นขอนารู้ เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดชัยภูมิ เกิดจากการนำหมี่ดันลายโบราณมารวมกับมัดหมี่ขอนารี ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีพันปีหลวง ได้มีพระราชดำริให้อนุรักษ์ไว้ เกิดเป็นลายทอผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิขึ้น ผ้ามัดหมี่ตีนแดง ชื่อเรียกตามภาษาท้องถิ่น ซิ่นหัวแดง ตีนแดง หรือซิ่นตีนแดง หรือซิ่นหมี่รวด สี่ ผ้าโฮลเป็นผ้าที่มีคุณภาพดีมาก เพราะการทอผ้าชนิดนี้ใช้ไหมเส้นน้อย ส่วนในสุดของเส้นไหมในการทอผ้า ทำให้ผ้าไหมมัดหมี่เนื้อแน่นเส้นไหมเล็กละเอียด เนื้อผ้าจะบางเบาเนื้อแน่นหนา อ่อนนุ่มลวดลายสีสันเป็นแบบฉบับของชาวสุรินทร์ ห้า ผ้าไหมลายลูกแก้วย้อมมะเกลือ เป็นผ้าไหมพื้นบ้านทอมือของบ้านหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นผ้าทอในตัว ย้อมสีดำด้วยมะเกลือ มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่มีสีดำมันวาว มีลวดลายสวยงาม ผ้าไหมลูกแก้วย้อมมะเกลือหรือชาวบ้านเรียกแพเหยียบหรือผ้าเหยียบ หก ผ้ากาบบัว เอกลักษณ์โดดเด่นของผ้าพื้นเมืองอุบลราชธานีมารวมไว้หลายชนิดได้แก่ลักษณะของซิ่นทิว มับไพมัดหมี่ ผ้าขิดหรือจก เจ็ด ผ้าอำปม เป็นผ้ามัดหมี่สองทางคือโดยมีการมัดย้อมทั้งเส้นพุ่งและเส้นยื่น ซึ่งแตกต่างจากผ้ามัดหมี่ทั่วไปของประเทศไทยที่ส่วนใหญ่เป็นผ้ามัดหมี่เฉพาะเส้นพุ่ง ผ้าอำเปมเป็นผ้ามัดหมี่ของกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมร แปด ผ้าละเบิก เป็นผ้านุ่งพื้นเมืองประเภทยกดอกลายตารางสี่เหลี่ยมลักษณะผ้าเหมือนมีช่องสี่เหลี่ยมเป็นช่วงๆ ดูเผินๆจะเห็นเป็นลายตาราง ดูใกล้ๆจะเป็นลายยกในเนื้อผ้า เก้า ซิ่นทิว ซิ่นทิวมีการทำด้วยเส้นไหมหรือเส้นฝ้าย บางครั้งเส้นยืนเป็นเส้นไหมแต่ใช้เส้นฝ้ายทอเป็นเส้นพุ่ง สิบ ขิดไหม ลายยศสุนทร ผ้าขิดลายยศสุนทรหรือลายลูกหวาย สีฟ้าหมายถึงสีประจำจังหวัดยโสธร สีขาวหมายถึงสีของดอกหวายมีลักษณะพิเศษคือ ดอกสีขาวจะยกสูงขึ้นมองเห็นเด่นได้ชัด บทที่ หก การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ ปัจจัยที่มีผลต่อการย้อมสีผ้าให้สีติดดี วิธีการย้อมได้แก่ การเตรียมเส้นใย การเตรียมวัสดุให้สี การสกัดสี ปริมาณความเข้มข้นของสี และปริมาณของเส้นด้าย ระยะเวลาที่ใช้ย้อม วิธีการย้อม อุณหภูมิและความดันที่ใช้ย้อม การซักล้างน้ำยาที่ซักล้าง ล้วนส่งผลต่อสีสันและความคงทนของสีบนเส้นด้าย สารที่ช่วยย้อมแตกต่างกัน แม้จะมีความเป็นกรดหรือด่างเหมือนกัน ก็ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันรวมถึงความเข้มข้นของสารช่วยย้อมที่ใช้ก็มีผลต่อความเข้มข้นหรือความอ่อนของสีและความคงทนของสีที่แตกต่างกัน การดูแลรักษาเส้นใยหลังการย้อม ความชื้น แสง การพับ การบรรจุ ล้วนมีผลต่อสีสันบนผ้า กระบวนการทำให้เกิดสี การย้อมสีผ้าเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะ แต่ก่อนนั้นมนุษย์ได้มีการนำสีที่มาใช้โดยหาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสีจากพืช สัตว์ แร่ธาตุ ส่วนเส้นใยที่ได้นั้นก็เป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ในการย้อมสีธรรมชาติ เส้นใยที่จะย้อมสีธรรมชาติได้สวยต้องเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นจากพืชหรือจากสัตว์ ตัวอย่างของเส้นใยจากพืช อาทิ ฝ้าย ลินิน กัญชง ป่าน บทที่ เจ็ด การเรียนรู้การย้อมผ้าจากการใช้สีสังเคราะห์ สีย้อมสังเคราะห์คือสีย้อมเคมีหรือสีย้อมสังเคราะห์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อละลายน้ำแล้วโมเลกุลสีจะมีประจุเป็นลบที่เรียกว่าสีแอซิด เนื่องจากสีชนิดนี้สามารถย้อมได้ดีและดูดซับได้รวดเร็วในสารละลายสีย้อมที่มีสภาพเป็นกรด โครงสร้างโมเลกุลของสีส่วนใหญ่เป็นเกลือโซเดียมของกรดอินทรีย์ สีแอซิดเหมาะสำหรับย้อมเส้นใยโปรตีน เช่น ไหม ขนสัตว์ และเส้นใยสังเคราะห์บางชนิด เช่น ไนลอน เป็นต้น สีย้อมสังเคราะห์เป็นสีที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมาจากสารเคมีเพื่อให้คุณสมบัติตามที่ต้องการ เช่น เฉดสีที่หลากหลาย มีความสดใส ความคงทนและสามารถย้อมติดบนเส้นใยชนิดต่างๆ แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังเนื่องจากมีส่วนผสมของสารเคมีที่เป็นอันตราย เช่น สีเอโซและโลหะหนัก ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ